นี่แม่เห็ดปวกใหญ่นะ ไปแม่กาโชว์เห็ดปวกใหญ่กันนะ
ป้าน้อยมันบ่เฒ่าเด้มันยังหนาดี
กูบ่ถือดอกมันไทยกู
กระซ้ำนั่นล่ะกระซ้ำนั่นล่ะ
เห็ดปวกเห็ดปวกพี่น้อง
ใส่เบิ่งหน่อย อีหน่อย
อีน้อยมันได้หลายตัวอีน้อยมันมาบ่
มื้อนี้มากะรุ่นเด้อค่ะมื้อนี้มากะรุ่นเด้อ
อีน้อยมันได้หลายอยู่
มันได้เห็ดไข่
รุ่นเขี้ยวหมากค่ะพี่น้องมื้อนี้
ห้วยเจียวมันผิดพ่อผู้ใดวะ
เอา <laughs> มื้อนี้มากะรุ่นเด้อเขี้ยวหมาก เบิ่งเห็ดปวกเขาเอิ้นเห็ดปวกตาบติปะ
ปวกตาบ
ปวกตา
เห็ดปวกตาบดอกนี้พี่น้องเอ้ยปักใหญ่นี่
มัน
ได้ดอกเดียวนี่ซุปใส่บักพริกหลายๆ
จะแย่งเขาแย่งนะ
บักก้อมว่ามักกะโขงก็กันเกิน
มันกูได้แบบ
เห็ดปวกนี่ที
ต้องหนัง
เพราะแต่
เห็ดปวกอันนี้มันมักสิอยู่โคกกลาง
ที่เขาจะไปขอนแก่น มันยุง
ปวกนี่
เอาลูกป้าบักนัก
ป้าพน้อยเขาหน้าพวกเป็นพ่อใหญ่บ้าน
น้ำมันติ
ดอนหน้าคนมีขนมบ่
มื้อนี้ได้ เครื่องทางเลยได้ส่ำนี้แล้วพี่น้อง
ป้าน้อยได้หลายเนาะเพราะเพิ่นมาที่ลี
มันหลายก็บ่มันหลายก็บ่เต็มก้น
อันนี้ป้าน้อยติเนี่ย
อืม
กะตา
ป้าน้อยเพิ่นได้
แล้วก็คือแก่เดียวคือเก่า
เห็ดหน้าแดงจึ้
อืม
งครึ่งพี่น้อง อันนั้นของเอกาติ
เออกาคนดังบ่หมานดอกมื้อนี้
เอกาคนดัง
คนดังเบิ่งเบิ่งเบิ่งยุงเลยมันหลายแท้เอ
แต่ว่าเห็ด เจ้า
จังสิ
้ย
งาม
ยุงหลายหลาย
เนาะ
เห็ดงามเห็ดเมกางามแข็งแรงนี่ของป้าคุณ ได้เห็ดปวกตาบใหญ่
ลงก่อนลง
เห็ดปวกตาบดอกเดียวนี่ ย่างดีๆตำบักพริก
ไปย่างมันแห้ง
ป่นใส่บักพริกดิบน่ะล่ะ ว้าย ยิ้มหมดเพียงหมดตัวมันได้ดอกน้อยตินะ
เพิ่น
อ่ะเสียงไว้เฮ็ดหยังงามๆนั่น
นั่ง ย่างมาเรื่อยๆย่างมาได้เห็ด
เปิด สีเห็ดไข่
มัน
แดงอยู่
มาได้จะเห็ดแดงยังได้เห็ดแดงหลายปานนั้นได้คุณ
เออก็ได้ซ้ำนั่นล่ะ
อืมก็รำกันค่ะพ่อ
ป้าน้อย
หมอลำธงชัยอัน
ว่าป้าน้อยมันได้นั่นเนาะ
บ่เกินกัน
หมอลำ
มันบานเนาะ
ดอก
ธงชัยฝากถามหน่อยป้าน้อย
ฮะ
เพิ่นเห็นนั่นข่อยโพดอัน ป้าคุณนั่นนั่งปวดขา เห็นว่า เอ้าแล้วปวดขาเป็นด้วยติพะนะ
จมนับไปติ
ว่าเราติดหน้าหันเราคือบ่ปวด
ตัวสงชัยอ่ะ
สวัสดีค่ะบ่มีผู้เบิ่งดอก ถ่ายอยู่นี่ล่ะ ไลฟ์สดมื้อนี้มาหาเห็ดค่ะพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มาหาเห็ดตามเคยล่ะมื้อนี้บ่ได้ร้องเพลงพอเพลงเลยเนี่ย
จะได้มาพูดมาพอสิวะ โอ้ โห
โอ้ยยุงหลายคักเห็นบ่
สีดังกันเลยป้าน้อย
เห็นยุงบินบ่พี่น้อง
อัน ใบไม้นั่นฟาดหลังคนนี้คือคัน
ยุงนึงๆงังๆเลยเต็มอันเนี้ย ผู้ใดยุง กัดหน้าผาก
ตีมันซอยจ้ะ
ผู้ใดมันได้กินเฮานั่งมันก็มาโฮมเดี๋ยวบัดนี้
อีบ่ได้ก็ขีดสมองของคัน
ถือกินเฮียถือกินนี่นั่นแน่เบิ่งปลากุ้นคักเนี่ยเหม็นคักเหม็นแน่เบิ่งยุง
มันบ่ได้มักกินมันมักเลือด
อืมเหมือนตอมผักตอมแหน่
ข้อยก็ได้อยู่เห็ดปวก แต่มันบ่อยู่นำกันกับหัว
ใส่ขาใส่นั่นมันน่ะ
นี่
มันเคลียร์หักสิ
บ่อันที่ใกล้
ที่เกินต้องขาบไป
มันได้อยู่ข้างนอกสิ
ในนี่ก่อนสิมานั่งนี่
โอ้
บัดนี้ก็เลยนั่งลงหาหมู่คามีหมู่พะนะเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาผันพ่อสองดอกนี่
ไปเบิ่งอีหล่ะ
นี่แหมพ่อสองดอกนี่
มื้ออีหลา
บ่ได้ข้อมูกันแล้วกันเลย
ก็ได้ซ้ำนี่ล่ะ อันนี้ของเขาก็หลายเห็ดเจ้าของก็มีแต่เห็ดแดงกับเห็ด
พี่น้อง
บัวเห็ด
เห็ดก็มีแต่ดอกงามๆเก็บพ่อเห็ดแดงก็โอ้ยแกงหนึ่ง
อืมมันก็ดอกงาม
ไปทางไหนบัดนี้
เก็บพ่อเห็ดไข่ก็โอ้สุก
ไปใช่บ่
ไปเจ๊ใด
ซึ่งไปนี่นะเฮ็ดแดงมาโค้งแล้วคือมา
บอกกันนะใช่แม่เอิ้นไปทั้งผู้เรามีชี
ไปมาพี่กับน้องสองคนพี่ลี่พี่ลี่
ฮะ
มาพี่กับน้องสองคนพี่
ขอบคุณเราสาแล้วขาเราบ่แข็งแรง
จะได้ว่าซาจะได้ขึ้นมาเทิงก็เฮางอมงอบงอมงอบกว่าพี่กับน้อง
เรามาเส้นตรงเหรอวะ
ป้าป้าน้อยโค้งไปนี่เขาไปบ่ทัน
เรามาเส้นตรง
ขาข่อย
มันก็เลยอันนั่น
อันเฮาก็บ่ได้ตุงนิดหน่อยเฮาก็
เขา
ออกจากป้าน้อยป้าน้อยหันหลังให้เขามาป้า
ป้าน้อยแหม่
วันนี้
โอ้ป้าคูณแหม่
เฮาก็แวะไปทั้งตะเวนตกเลย
ป้าคูณเรามาเส้นตรงไหม
ป้าน้อยเพิ่นก็
กินขนมเอาแห้ง
มันก็เลยแยกกันออกแยกกันออก
ไปบ่ฮอดเนาะคนพ่อกันล่ะ
กินขนมเอาแห้งกันเด้อบัดนี้มาไปสิกินขนม
น้ำเพิ่น
เล็บข่อยดำๆก็โชว์แล้วโชว์อีก
ไปถ่าเพิ่นรัดเพิ่นทั้งพี่ก็ได้ดอกว่า
มันจกเห็ดเนาะเฮือ
เขาปาดในโทรศัพท์ปาดดีเนาะปาดลอยลอยลอยแล้วเขาเอาทิ้งนะอันจะคอ
สวัสดีหกคนค่ะมื้อนี้มาหาเห็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง
ง่ายๆเข้ากระตา เขาปาดเขาเสียเขาใบไหล
มื้อนี้มานะทีมงานเกี่ยวหมาก
อีอันนั้นเนี่ยที่กับผัวไปเก็บเห็ดที่
ทีมงานแม่ยายกาค่ะ
เห็ดองค์นกกันแม่
แดงๆแม่
หือ
เป็นจังได๋เห็ดองค์
มันจังซี่ดอกมันดอกแก่มันสิเป็นจังซี่พร
อืม
แต่ว่ามันบ่เป็นมันบ่บางซี่หนาดอกตูมมันจะจังซี่ขามันจะเฮาพี่
เจ้าเห็นบักนั้นมันไปเก็บเห็ดเผิงหว่าบ่
ขาทอดแขนจังหน่อยแม่
เห็ดเผิงหว่ามันแม่
อืม
ก็บ่ปิดตะเงิดเห็ดเผิงหว่า
ได้หาบหนึ่งกับอันทงอย่างหนึ่งนี่ตั้งแต่กี่บานก็เป็นหยังขาเฮาแขนจักหน่อยออกใหม่หมด
เห็ดอีหยังเห็ดเผิงหรือเห็ดหยัง
เฮ็ดอุ้งนกเขานะเขาเอิ้น
อืม
มันคือเห็ดไข่อะกินแซ่บเด้จ้ามันบ่เฟียนเด้แซ่บคือเห็ดไข่อะหอม
อันตายอันลูกไผ่อันลูกชาย
บ้านเฮาบ่มีเนาะ
อันพ่อใหญ่นั่นกินมาแต่น้อยมันบ่เห็นมันเป็นหยังนี่ล่ะเพิ่นว่าสิล่ะตายลูกไผ่ลูกชายนั่น
มันนั่น
นั่นท้องมันแหละ
ท้องมันแหล่ติ
เอ้ยท้องเห็ดแหล่ไก่ตาย
อันลูกไผ่กับลูกชายคือตายบัดนี้
มันก็สมควรตายตัว
มันกินหลายติ
ท้องเห็ดแหละมันบ่คือมันบ่
ลูกไผ่ก็ตาย
เออ
ลูกชายก็ตาย
มันคือประมาณ
ผัวก็ตาย
อันเมียบ่ตายบ่แม่น
เมียบ่ตาย
เมียกินน้อย
เห็ดเบียร์
เมียผู้เฒ่านั่นบ่ตาย
ๆเออ
เว้าเรื่องกินเห็ดเบื่อค่ะมาเก็บเห็ดต้องระมัดระวังต้องเบิ่งให้ดีค่ะ
เพราะมันเป็นน้ำกระปูเขาเลยเขาเอา
เอาคือว่าลูกอีนั่น
ไข้เลือดออก
มาเปิดกะปู
ลูกอีนั่นเป็นไข้เลือดออกตายว่าแม่นติ
มันไข้เลือดออก บักอุ้มก็ว่า มันตายย้อนไข้เลือดออกป้า มันเว้าอยู่มื้อวาน
โซกันพี่น้อง โซกันไปตะพุดตะพุ
ว่ามันเกิดกะปู
กะปูกินเนี่ย
ตะปู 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 ตะปู
เพิ่นเหยียบตะปูแล้วบัดนี้มันเป็น
ตะปูกินเนี่ย
ว่าจะเป็นกะ
บอกว่าตะปู ตะปู
ว่าจะเป็นว่ากินกะปูตาย
หาเห็ดแล้วก็มานั่งพักโซกันค่ะพี่น้อง
มันจะคุ้นก็ว่ามันบ่ได้กินตะปูตาย ที่นั่นก็ว่ากะปู
ว่ากะปูกินกะปูตาย
ก็เกิดพอมันนะถ้าหาเปิดก็หา
อันมันนี่ลูกมันอันใหญ่ปานใดมันตาย
พวกไปอัน
8 ปี บักใหญ่มัน 8 ปี บักมันตาย
ปล่อยให้ลูก
ขอบคุณหาคนที่เขามาชมเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
มันก็ว่าแต่ลูกเหยียบตะปูไข่
บ่ มันสิเข้าในกระแสเลือดมัน
เออ ปัจจันว่ามันเข้าในกระแสเลือดแล้ว
เกิดเชื้อลมแต่
บักอุ้มว่ามันบ่เหลือหรอกป้า
เป็นบาดทะยัก
แต่มันเข้าในกระแสเลือดแล้ว
อันนี้ตาหมอลำอวยพร
เอาออกจากนาดุงเขาส่งสารคาม เพราะเขาส่งสารคาม เขาสิต่อขอนแก่น เอาออกจากขอนแก่น มันก็ใจขาด
ว่าคือใจขาดว่า
ขอบคุณหลายๆ ที่กดถูกใจค่ะ ขอจบ
อัน
คลิปเดียวส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
มันใจสิขาดเนาะ ต้นสาดเนาะ ไข้เลือดออก
มาแล้วคน
ก็คือเขาว่า มื้อแลงเจ้า
เสียงได้เรื่อง
มื้อคือน้องมาบอกแค่